ได้แล้วครับ โดนแล้ว
ต้อง
สับเห็นเห็นนี่แหละครับ
เรียกว่าเอา
เอาดูครับ
บวกเลย
บวกโอ้โหบวกเลยครับ
บวกเลยครับ
อ้าวครับยางเจาะยางไปที่
เจาะ เจาะไปเรื่อยๆเจาะไปเรื่อยๆครับ
โอ้
เดี๋ยวรั่วเองนะยาง
มาอีกแล้ว อ้าวจะได้เรื่องไหมได้เรื่องไหมมัดมา
เอา
สามยกอันตราย
มัดมามัดไปอีกแล้ว
โอ้เอาซะเลย
ลุ
ตอนนี้ว่ามาดูว่าใครกดดันใครครับ ยังดูไม่ออกว่าใครกดดันใคร
สามยกอันตรายจริงๆครับ
เอาครับมาแล้วครับเพลงขาวมาแล้วครับอ้าวว้าว
อ้าว พัก
ยกขาสูงก็หักเลยครับ
เรียกว่าแกบิดจังหวะสองแข็งแรงจริงๆวันนี้เหนือเพชร
อ่านี่ เป็นไอ้หนูพลังช้างครับ
โอ้ตัวเล็กก็จริงแต่แข็งแกร่งแข็งแรงจริงๆ
ตีด้วยความยากลำบาก ดูเลยครับ ตียากเลย ขึ้นบนแล้วต้องตีเขารวบล่าง แข็งแรงจริงเอาตีได้แล้ว ตีได้โดนหมัด ต้องจับตีต่อ ตีไหม
ขึ้นบนก็โดนขวางครับ
ตีได้ เริ่มตีได้เริ่มตีได้
ขึ้นบนโดนขวางเสียบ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 
อ้าวอ้าว ชุดนี้
เสียบ
ชุดนี้โดนแล้ว
โอ้โอ้โหโดนศอกตอก เข้าไปแล้วก็จังหวะ
ไม่เหนือแล้วไม่เหนือแล้วครับโดนแล้ว
โอ้โดนครับชุดใหญ่ๆอ้าวงัดศอก
เข้าเบรกยาวหรือเปล่าเข้าเบรกยาวห้รือเปล่า
โอ โอ้โดน
โอ้
มังกร
ลงลงไงลงลง
โอ้นี่ยกสามครั้บ
โอ ยกนี้ครับมาครับมาชุดนี้
มังกรฟาดหัวฟาดหางแล้ว
เอาโดน
โอ้
มังกรฟาดหัวฟาดหางแล้ว
โอ้โหดูนะไม่ปล่อยแล้วครับ
จะรอดหรือไม่รอด
มังกรฟาดแล้ว
อ่า
เอาหลุดออกมาเจอศอก ตีกันต่อ ใครฟาดใคร
โอ้ยงัดศอกไป
ศอก เอาแล้วครับได้เลือดไปแล้ว
หัวใจใหญ่กว่าตับจริงๆครับเหนือเพชร
ใครกินใคร
โอ้นี่ครับอ้าวตีมา
โดนชุดใหญ่โดนเยอะครับเพลง
แตกไปแล้ว
ตีมา
เข่า
ตีมา
ดูครับ
คนเหนือดวงแตกแล้ว
ดูครับ
ปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือ แตกแล้วแหกแล้วหน้า
อ่า คนแตกคือมังกรทองหรือเปล่า
น่าจะเป็นคนเหนือดวงนี่นะครับแตกแตกทั้งคู่ คนละข้างครับ
ได้ใจพี่น้องแฟนมวยแน่นอนครับไปโอ้
โอ้เต็มเต็มหมัด
บวกศอกครับ
อ้าวครับ
บวกศอกครับ
ห้าแล้วหกครับเจ็ด
บวกศอกสั้น
แปด
มังกร
เก้า
เรียบร้อย
โอ้โห
โอ
เรียบร้อ
้
สำเพ็งไหม้เลยครับ
ย